ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ทำให้เรารู้ว่าใครคือนายกตัวจริง ใครคือนายกหุ่นเชิด เราพิจารณาจาก3ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงสงกรานต์ ปรากฏการณ์แรกก็คือว่าปรากฏการณ์บรรยากาศ ของการเล่นสงกรานต์ ของคุณเศรษฐา กับคุณทักษิณ คุณเศรษฐาไปเล่นสงกรานต์ที่หัวหิน กับครอบครัว แล้วก็ประชาชนในเขตหัวหิน แล้วก็มีรัฐมนตรีบางคนที่ไปร่วมด้วย คนสองคนประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็บินไปเชียงใหม่ทันที ในขณะที่คุณทักษิณ ฉลองสงกรานต์ที่ เชียงใหม่ครับ มีคนห้อมล้อมเต็มไปหมด มีรัฐมนตรีไปยกคณะสสพรรคเพื่อไทย ไปกันยกพรรคครับ ซึ่งเห็นบรรยากาศก็แตกต่างกันเลยว่าคุณเศรษฐาเหมือนกับ ผู้โดดเดี่ยวที่น่าสงสารนะครับ ให้สัมภาษณ์ก็นั่งอยู่ชายทะเลคนเดียวในขณะที่คุณทักษิณห้อมล้อมไปด้วย นักการเมือง ในพรรคเพื่อไทยเต็มไปหมดครับ บางคนติดตามคุณทักษิณไปตั้งแต่วันแรก และเกาะติดไม่ห่างเลย นะครับ อันนี้คือปรากฏการณ์แรก ปรากฏการณ์ที่สองครับ ข่าวเรื่องการปรับครม.นักข่าวถามคุณเศรษฐามาก่อนสงกรานต์ ว่ามีกระแสข่าวการปรับครม.ชัดขึ้น คุณเศรษฐาก็ตอบว่า ยังไม่มี ยังอีกนาน นะครับแต่ว่าก่อนสงกรานต์ก็มีกระแสเรื่องการปรับครม.เนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆนักข่าวก็ไปถามคุณเศรษฐาที่ทำเนียบอีกครั้งหนึ่งคุณเศรษฐาก็ตอบว่าเหรอ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำหน้าตางงๆ เหมือนกับยอมรับสภาพอะครับ ว่ากระแสนี้มันมีจริง แต่ว่าในขณะที่คุณทักษิณ ได้แสดงท่าทีเรื่องปรับครม.เนี่ยเห็นได้ชัด ว่า ศูนย์อำนาจมันอยู่ที่เชียงใหม่จริงๆรัฐมนตรีที่จะหลุดจากตำแหน่งก็วิ่งไปหาคนที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีก็ ใกล้ชิด หวังจะให้คุณทักษิณเนี่ยผลักดัน จนมี แคนดิเดตรัฐมนตรีเต็มไปหมดแล้วก็รัฐมนตรีเต็มไปหมดจนคุณทักษิณได้กล่าวติดตลกว่า ครบองค์ประชุมแล้วประชุมครม.ดีไหม นี่เห็นชัดนะครับว่า อำนาจทางการเมืองนายกตัวจริงเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ3กรณีการกลับมาประเทศไทยของนายกยิ่งลักษณ์ คุณทักษิณบอกชัดนะครับว่าสงกรานต์ปีหน้าคุณยิ่งลักษณ์จะมาสงกรานต์ด้วย นั่นก็แสดงว่า คุณทักษิณได้วางแผนให้คุณยิ่งลักษณ์กลับประเทศไทยอย่างแน่นอนแล้ว แต่เมื่อนักข่าวไปถาม คุณเศรษฐา คุณเศรษฐาก็ตอบแบบหลักการนะครับยึดหลักการ ตอบแบบพื้นๆเหตุผลพื้นๆนั่นก็คือว่าถ้ากลับมาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เห็นได้ชัดว่าเกมที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยหรือไม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่คุณเศรษฐาครับ อยู่ที่คุณทักษิณเป็นคนวางเกมทั้งหมด รัฐบาลชุดนี้เป็นเพียงแค่ ฝ่ายอำนวย ความสะดวกให้กับการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่การวางแผนของคุณทักษิณและสั่งการของคุณทักษิณเพื่อให้ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยปฏิบัติตามเท่านั้นครับ จากเหตุผล3ข้อนี้ผมคิดว่ามันชัดยิ่งกว่าชัดนะ ว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริง ใครคือนายกใครคือซุปเปอร์นายกครับ และก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ชัดขึ้นเรื่อยๆว่าคุณเศรษฐาก็เป็นแค่นายกหุ่นเชิดจริงๆนายกตัวจริงศูนย์อำนาจทางการเมืองที่แท้จริงก็อยู่ที่คุณทักษิณ ทุกคนก็วิ่งไปหาคุณทักษิณเอาอกเอาใจคุณทักษิณ เห็นได้ชัดแล้วล่ะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรในการเมืองในพรรคเพื่อไทยในยุคนี้ครับ